กากชาดก ชาดกว่าด้วย กาวิดน้ำด้วยปาก พระพุทธองค์ทรงปรารภภิกษุแก่หลายรูปที่ร้องไห้คร่ำครวญเมื่ออดีตภรรยาของเพื่อนรูปหนึ่งเสียชีวิตลง จึงตรัสชาดกนี้ ความย่อว่า ในเมืองสาวัตถี มีกดุมพีหลายคนเป็นสหายกัน ต่างมีทรัพย์สมบัติมากด้วยกัน และทำบุญทำกุศลร่วมกันเสมอๆ ครั้นได้ฟังพระธรรมเทศนา ของพระบรมศาสดาแล้ว ก็คิดกันว่า พวกเราแก่แล้วจะครองเรือนอยู่อีกทำไม ไปบวชในพระพุทธศาสนา แล้วทำทุกข์ให้สิ้นกันดีกว่า ดังนี้แล้วต่างก็ยกสมบัติให้ลูกหลานไปทั้งหมด ลาญาติพี่น้องแล้วไปขอบวชกับพระพุทธองค์ ครั้นได้บวชกันแล้วท่านเหล่านั้นก็ได้บำเพ็ญสมณธรรมอันสมควรแก่การบวชอย่างที่คิดแต่ต้น แม้ธรรมะก็ไม่ได้ศึกษาเล่าเรียน เพราะเป็นคนแก่ ถึงจะบวชแล้วก็ยังทำตัวเหมือนเมื่อครั้งเป็นคฤหัสถ์ ให้คนสร้างบรรณศาลาไว้ท้ายวัด แล้วไปรวมกันอยู่ตรงนั้น แม้เวลาไปบิณฑบาตก็ไม่ค่อยไปบ้านคนอื่นๆ โดยมากจะชวนกันไปฉันที่บ้านบุตรและอดีตภรรยาของตนอีกนั่นแหละ อดีตภรรยาของท่านรูปหนึ่งในจำนวนนั้น มีฝีมือในการปรุงอาหาร เหตุนั้นท่านเหล่านั้นจึงได้นำอาหารที่บิณฑบาตได้ ไปยังบ้านของนาง แล้วนั่งฉันรวมกัน นางก็หุงหาต้มแกงในส่วนของตนไว้ถวายเป็นประจำ ต่อมานางเกิดเจ็บป่วยกระทันหันเสียชีวิตลง ท่านเหล่านั้นพอทราบข่าว ก็ไปรวมกันอยู่ที่ศาลาท้ายวัด กอดคอกันร้องไห้พร่ำพรรณนาว่า นางผู้มีมือรสอร่อยก็ตายเสียแล้วดังนี้ พวกภิกษุเห็นกิริยาของท่านเหล่านั้น จึงไปถามสาเหตุว่า ร้องไห้ทำไมกัน ท่านเหล่านั้นก็ตอบว่า อดีตภรรยาของเพื่อนผู้มีรสมืออร่อย ก็ตายซะแล้ว นางมีอุปการะแก่ตนมาก ทีนี้จะหาคนเช่นนางที่ไหนอีก ด้วยเหตุนี้จึงร้องไห้คิดถึงนางกัน ภิกษุเหล่านั้นจึงได้นำเรื่องนี้ไปสนทนากันที่โรงธรรมสภา สมเด็จพระบรมศาสดาเสด็จมา จึงตรัสถาม ครั้นทรงทราบความที่สนทนากันแล้ว ได้ตรัสว่า มิใช่แต่บัดนี้เท่านั้น ที่เธอเหล่านั้นพากันร้องไห้เพราะนางผู้นี้ตายไป แม้ในครั้งก่อน พวกเธอก็อาศัยนางผู้นี้ ซึ่งเกิดเป็นกา ตายลงในทะเลร่วมกัน คิดว่าจะวิทน้ำจากทะเล นำนางออกมาให้ได้ จึงพยายามวิทน้ำกัน แต่ได้อาศัยผู้เป็นบัณฑิต จึงมีชีวิตรอดมาได้ ดังนี้แล้วจึงตรัสเล่าเรื่องนี้ ในอดีตกาลนานมาแล้ว เมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติณเมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์เสด็จอุบัติเป็นเทวดา ผู้ดูแลทะเล ครั้งนั้นกาตัวหนึ่ง พานางกาซึ่งเป็นคู่ครอง บินไปหากินที่ฝั่งทะเล ขณะนั้นพวกมนุษย์ทำพิธีบวงสรวงพญานาค ด้วยน้ำนม ข้าวมธุปายาส ปลา เนื้อและสุรากันอยู่ เมื่อบวงสรวงเสร็จก็กลับกันหมด กาคู่นั้นบินไปถึงที่นั้น ครั้นเห็นเครื่องพลีกรรม ก็โฉบลงมากินเครื่องพลีกรรมนั้น และดื่มสุราเข้าไปมากจนมึนเมา คิดว่าจะเล่นน้ำทะเล จึงพากันบินไปจับอยู่ที่ริมฝั่งทะเล และเริ่มจะบินลงไปเล่นน้ำ ทันใดนั้นคลื่นลูกหนึ่งโถมเข้าฝั่งแล้วพัดนางกาตกไปในทะเล ปลาตัวหนึ่งได้ฮุบนางแล้วกลืนลงท้องไป กาตัวนั้นร้องไห้รำพันว่า เมียของเราตายแล้ว เมียของเราตายแล้ว พวกกาที่มากินเครื่องสังเวยได้ยินดังนั้น จึงบินมาถามเหตุการณ์ กานั้นก็เล่าเรื่องให้ฟัง พวกกาต่างก็ร้องไห้รำพันเอ็ดอึงไปหมด ต่อมากาตัวหนึ่งเอ่ยขึ้นว่า น้ำในทะเลที่มีพอมืออะไรแก่พวกเรา พวกเราจงช่วยกันวิทน้ำในทะเลนี้ให้แห้ง แล้วนำนางกาผู้เป็นเพื่อนของเราออกมาให้ได้ กาทุกตัวเห็นชอบตามข้อเสนอ จึงช่วยกันบินลงไปอมน้ำทะเล แล้วบินไปคายทิ้งที่อื่น บินไปบินกลับกันอยู่อย่างนั้นจนคางล้า ปากซีด ตาแดง ได้รับความลำบากไปตามๆกัน เมื่อเหนื่อยมากเข้าก็บินจากกลุ่มพักเหนื่อย ต่างก็บ่นกันว่า น้ำที่พวกเราอมไปทิ้งข้างนอกแล้วยังกลับเต็มฝั่งอยู่เหมือนเดิม พวกเราคงไม่สามารถวิทน้ำทะเลให้แห้งได้ จึงชวนกันว่า โอหนอ คางของเราล้าแล้ว ปากของเราก็ซีด พวกเราเลิกกันเสียเถอะ อย่าวิทต่อไปเลย เพราะทะเลก็ยังเต็มอยู่เหมือนเดิม เมื่อเป็นดังนี้ กาเหล่านั้นทุกตัวได้แต่ร่ำรำพันถึงนางกาว่า จะงอยปากของกานั้นงามเห็นปานี้ ตากลมปานี้ ผิวพรรณสันฐานงามปานี้ เสียงเพราะปานี้ นางกาของพวกเรามาพินาศไปเพราะทะเล ผู้เป็นโจรนี้แท้ๆ เทวดาผู้ดูทะเลได้มาสำแดงรูปที่น่ากลัว ไล่พวกกาที่บ่นเพ้ออยู่อย่างนั้นให้หนีไปแล้ว ความสวัสดีจึงมีแก่พวกกาเหล่านั้นทั้งหมด ด้วยประการฉะนี้ พระบรมศาสดา ครั้นตรัสเล่าเรื่องนี้จบแล้ว ทรงสรุปว่า นางกาในครั้งนั้น ได้มาเป็นอดีตภรรยาในบัดนี้ กาได้มาเป็นพระแก่ ฝูงกาได้มาเป็นพระแก่ที่เหลือ ส่วนเทวดาผู้ดูทะเลคือพระองค์เองดังนี้ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ